สวัสดีค่ะชาวโลก สวัสดีค่ะทั้งชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอนัตตานะคะ อนัตตาก็คือ เนี่ยอ้าปากพูดแบะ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  <laughs> มันเป็นนามธาตุ นามธาตุเป็นอนัตตา มันบ่มีไผพูด <laughs> เข้าใจไหมมันบ่มีไผพูด มันบ่มีไผเว้านะ เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งปรากฏเนี่ย เห็นไหมมันบ่มีไผ มันไม่มีใครพูด เข้าใจไหม แต่มันเป็นนาม เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่อ้าปากพูดแบะแบะแบะเนี่ย เห็นไหมไม่ต้องไปฝึกสติ <laughs> ทำไมไม่ต้องไปฝึก เพราะมันพูดเนี่ย มันก็ได้ยินเนี่ย อย่างสมมติว่ามีคนเรียกอีกอ อีกอ มันกินข้าวหรือยัง เห็นไหมอีกอไม่ได้ยินเลยเนาะ หรือว่าต้องไปตั้ง เอ๊ะ เดี๋ยวไปตั้งก่อน <laughs> ไปตั้งเดี๋ยวไปฝึกสติก่อน เดี๋ยวคนมาเรียก อย่างนี้เหรอ หรือต้องไปตระหนักรู้ก่อน เดี๋ยวตระหนักรู้ก่อนนะ เดี๋ยวคนอื่นจะมาเรียกอยู่หน้าบ้าน อย่างเงี้ย ใช่ไหม ไม่ต้อง ถูกไหมอ่ะ มันเรียกด่าตะโกนกันด่ามันก็รู้เลย ใช่ไหมอ่ะ เนี่ยมันรู้เลย มันไม่ต้องทำอะไร เนี่ย จิตเนี่ย มันรู้เลยคือนามธาตุ จิตตสังขารปรุงแต่งมันปรุงแล้วก็เป็นอนัตตา พระพุทธเจ้าบอก พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า เนี่ยอ้าปากพูดเนี่ยคืออนัตตา ทั้งหมดเนี่ยอนัตตาหมดอ่ะ ใช่ไหม ตัวตนก็อนัตตา เพราะต้องเผาทิ้ง เผาทิ้งอนัตตาไหม อนัตตาเนาะ ใช่ไหม รู้แล้วก็อนัตตา เข้าใจก็อนัตตา ไม่เข้าใจก็อนัตตา คือความว่างนั่นแหละ มันไม่มีใครไปยึดได้ ยึดได้อะไร ยึดตรงไหนได้ ขนาดตัวเราก็ยังยึดไม่ได้เลย จะไปยึดคนอื่นได้ยังไงใช่ไหมอ่ะ ที่เราหามาเห็นมา เข้าใจมา รู้มา ได้มา ครอบครองไว้ได้ก็ดี มันคืออนัตตา เข้าใจไหม มันคือสิ่งที่พวกเรายึดถือมั่นไม่ได้อีกต่อไป มันเป็นสิ่งที่ต้องวาง ต้องปล่อยทั้งหมดเลย เข้าใจไหมเนี่ย ฮะ เกิดมาเพื่อเรียนรู้ไป พอมันปลายเท้าของเราเนี่ย เรียนรู้ พอมันเรียนรู้ด้วยตัวของมันแล้วเนี่ย มันก็เข้าใจ เข้าใจเสร็จปุ๊บมันก็เข้าทิ้ง เข้าทิ้ง เข้าทิ้ง เข้าใจทิ้งไปหมดเลย ไม่ได้มีอะไรเก็บ ถูกไหมอ่ะ พอมาชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตอย่างสมมติว่าตอนนี้ชีวิตเราได้อยู่ประมาณ60 ขวบนะ แล้ว60อยู่ไหนอะ ถ้าไม่อ้าปากพูดอะ เนี่ยเธออายุเท่าไหร่ 60มันบ้าเห็นไหมอะ เวลาเราถามเขาก็ได้ยินเลย ไม่ต้องไปฝึก มันได้ยินเลย ไปฝึกสติทำไมอะ มันได้ยินเลย ถูกไหม เดี๋ยวสติไม่ดี มันว่าสติไม่ดีอะไร เข้าใจไหม ที่สติไม่ดีมันไม่รู้เรื่อง ถูกไหมอะ ลองฟังเนี่ย ลองฟังเนี่ย หญิง กินข้าวหรือยัง <laughs> มันรู้เลย ถูกไหมอะ เนี่ย มันรู้เลยมันไม่ต้องไปทำอะไรทั้งหมดเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเพราะมันเป็นที่เราเกิดมามันเป็นเรื่องสิ่งที่ไม่ต้องทำมันรู้เลยอนัตตาเนี่ยพูดถึงอนัตตานะในพูดถึงในโลกวิมุตตินะแต่ในสมมุติเนี่ยมันก็ทำปกติน่ะมีผัวเมียมีเมียมีลูกเนี่ยทำปกติ ทำหน้าที่ผัวทำหน้าที่เมียปกติ <laughs> หาข้าวให้ลูกกินปกติทำงานปกติแต่ไม่ปกติให้เข้าใจไว้เลยนะว่าเราเกิดมาไม่ได้มายึด <laughs> มันเกิดมาเรียนรู้ไอ้เรานี่ก็คือจิตว่าง จิตเริ่มแท้ไม่มีตับไตไส้พุงน่ะนะว่างใสบริสุทธิ์น่ะนะคือตัวเรา บางคนบอกว่าเนี่ยเราเกิดมาทำไม <laughs> เกิดมาพาใครเกิดมาไอ้บ้าไม่มีใครไม่มีเราเกิดมา ทั้งหมดทั้งมวลเป็นธาตุตามธรรมชาติที่เขา เรียนรู้กิน กิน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 เนี่ยกินให้โตเนี่ยให้ตัวโตให้โตทั่วโตเนี่ยโดยสมมติเนี่ยตั้งแต่น้อยๆกินเนี่ยมันโตแค่นั้นเองพอโตเสร็จปุ๊บไปโตโตไปโตไปโตไปมันก็ตุยมันก็ตายมันก็คืนพ่ายแพ้แบมือวัตถุธาตุทั้งหลายแหละที่มันหามาได้น่ะก็ทิ้ง เนี่ยอนัตตาไหมอ่ะ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกอยู่แล้วทั้งหมดคืออนัตตา ถูกไหมแล้วจะไปเอาอะไรกับอนัตตา เพราะอนัตตาเนี่ยอ้าปากพูดมันก็หายมันก็หายอ้าปากพูดก็ไม่มีเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่อ้าปากพูดแค่นั้นเองเห็นไหมอ่ะ ไปนั่งฝึกสตินิ่งๆ <laughs> นิ่งนิ่งแล้วมึงได้อะไรกูถามอะมึงก็ไม่ได้อะไรมึงจะนิ่งหรือไม่นิ่งมึงก็ไม่ได้อะไรมึงรู้เข้าไปตรงนี้มึงอย่าไปฝึกให้มันโง่ๆนะเข้าใจไหมอ่ะ มันโง่อยู่นั่นน่ะเอ๊ะไปฝึกเสร็จปุ๊บเอ๊ะได้ฌานสี่มันบอก <laughs> ฌานสี่อะไรของมึงมึงรู้ไหมเนี่ยมึงคิดอยู่เข้าใจไหมฝึกอีกนั่งฝึกเอ๊ะให้เป็นอุเบกขามันบอกเราได้อุเบกขาอุเบกขาอะไรของมึงมึงอ้าปากพูดมึงคิดอยู่เนี่ย เข้าใจไหม ฟังให้เข้าใจธรรมะฟังธรรมะพระอาจารย์ธีระพระไร้นามอะ ฟังให้เข้าใจมันจะถึงจิต จิตที่มันโง่มันสร้างตัวตนขึ้นมาในจิตเนี่ย มันสร้างปลายผมเป็นปลายเท้าเนี่ย ไอ้ที่มันอ้าปากพูดแบะแบะแบะเนี่ยเรียกว่าจิตคือเรียกว่าความคิดจิตสังขาร ที่มันคิดขึ้นมานะว่าอ้าปากพูด เนี่ย ไอ้จิตตัวนี้จิตสังขารที่มันสร้างกายขึ้นมาสร้างตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ที่สองตัวเนี่ย จิตกับจิตเนี่ยนะ จิตตสังขาร นะคะคือนามกายใจเนี่ยคือรูปเนี่ยแขนขาในรูปที่จับได้เนี่ย อีสองตัวเนี่ยเป็นสมบัติของจิตเดิมแท้ขอใช้คำว่าสมบัติน่ะเพราะว่าไอ้จิตเดิมแท้มันสร้างอีสองตัวนี้ขึ้นมาแค่นี้เองเราอยู่ไหนอ่ะ มันมีอยู่แค่เนี้ย ก็คือจิตเดิมแท้เป็นอีมี นะอีที่อ้าปากพูดแบะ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 เป็นอีมา นะไอ้กายเนี่ย แขนขาแขนตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยที่มันนี่ที่มันอยู่เนี่ย <laughs> คืออีแมนแล้วเราอยู่ไหน อีมาอีแมนเนี่ยเป็นสมบัติของอีมีเข้าใจไหม เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเป็นนาม รูปนามที่ท่านบอก รูปกับนามเนี่ยมันต้องคืนทิ้งมันไม่ใช่เราเข้าใจไหมอ่ะ แต่ที่เรานี่ที่บอกว่าเราเนี่ยแม่เราตั้งให้ว่าเราที่ออกจากปากที่ออกนามออกจากนามเนี่ยออกจากอีมา ออกจากความคิดของแม่ที่ว่าเราเข้าใจไหมอ่ะ ที่ไม่มีตับไตไส้พุง นะ <laughs> เนี่ย อีมีเนี่ย จิตต้นกำเนิดว่างใส บริสุทธิ์ไม่เป็นไร นะส่วนอีมาเนี่ยจิตปรุงแต่งเนี่ยความคิดเนี่ยมันก็ปรุงจนมันตายนั่นแหละจนอีเนี่ยแมนตายแขนขาเนี่ยเผาทิ้งหนนแค่นั้นเองเนี่ยเราต้องไปฝึกอะไรมันรู้ของมันอยู่แล้ว ใช่ไหม ไปฝึกนั่งนิ่งๆ <laughs> จะบ้าหรือเปล่าหินทำยา เข้าใจไหมมันไม่รู้เรื่องหรอกนั่นน่ะ นั่นเรียกว่าจิตโง่นั่นน่ะเข้าใจไหมอ่ะโง่แล้วโง่อีกโง่ซ้ำโง่ซากโง่ซ้อนโง่เสื่อนโง่บรมอยู่นั่นแหละ <laughs> โง่ ไปนั่งเสร็จปุ๊บพอไม่ได้ก็หน้าหงิกหน้างออย่างปลาบูชนเขื่อนเคยเห็นปลาบูชนเขื่อนไหม มันลอยไปมันวิ่งไปมันว่ายน้ำไปมันวิ่งว่ายไปว่ายไปมันก็ชน หน้าหัวมันปลาบูชนเขื่อนอ่ะ มันชนเขื่อนตึงหน้ามันก็หงิกหน้างอเข้ามาหาตัวมันเห็นไหมอ่ะนั่นน่ะเรียกว่าปลาบูชน <laughs> ปลาบูชนเขื่อนหน้าปลาบูอย่างกับปลาบูชนเขื่อนนั่นแหละหน้างอเข้าหาตัวเห็นไหมอ่ะ นั่งหงิกหน้างอหนังปลาบูชนเขื่อนวันนี้นั่งนิ่งๆได้พอได้แล้วก็มีความดีใจแต่ไม่ได้ก็เอ๊ะทำไมมันไม่ได้โน่นอ่ะเห็นไหมคิดอยู่เนี่ยพูดมาคิดอยู่เห็นก่อนเห็นให้ตัวเองคิดคิดคิดอ้าปากแบะแบะแบะนี่คิด <laughs> คิดมันเป็นนามธาตุอนัตตา เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอนัตตาหมดเผาทิ้งหมดเลยเนี่ย <laughs> ดีไหม เกิดมาเพื่อเผาเกิดมาได้ของฟรีแล้วก็เผาฟรีเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจก็เขียนใส่กระดาษไว้อะเข้าใจไหมว่าเนี่ย <laughs> นามธาตุคืออนัตตามันไม่มีใครยึดได้ ไม่ต้องไปฝึกไม่ต้องอะไรเกิดมาไม่ต้องทำอะไรทำงานทำการไปปกติฟังธรรมไปเดี๋ยวมันก็โพงเดี๋ยวมันก็รู้เองโพงนี่หมายถึงว่าโพงมันไม่ได้มีนะใช้เอาภาษาสมมติมาพูดจะไปงดว่ายึดว่าโพงหรือว่ามันรู้ธรรมนะ มันเป็นภาษาสมมติ บางคนเนี่ยบอกว่าโอ้ฉันอยากโพงโพงอะไรอยากบรรลุธรรมบรรลุอะไรมันเป็นภาษาสมมติ แค่มาฟังธรรมมาเห็นจิตตัวเองใจบริสุทธิ์ไม่เคยเกิดนั่นแหละเรียกว่าโพงเรียกว่าบรรลุธรรม แต่องค์ความรู้ยังไม่มีนะองค์ความรู้จะต้องฟังธรรมพระอาจารย์ไปจนตายเพราะเราบรรลุธรรมเองไม่ได้เพราะเราบรรลุธรรมเองไม่ได้ต้องมีคนมาสอนมาบอก แต่บรรลุธรรมเห็นธรรมตัวเรานั่นแหละเห็นตัวเอง เออ แต่เราฟังตัวเองอะไม่รู้เรื่อง <laughs> ต้องมีคนมาบอกมาสอน เข้าใจไหมมึงฟังฟังฟังตัวเองไม่เคยรู้เรื่อง ต้องมีครูบาอาจารย์มาสอนพวกเรา เข้าใจไหม เออ ต้องฟังท่านเชื่อท่าน ชาตินี้เกิดมาเป็นคนน่ะ ยากมากเลยนะ ปกติเกิดเป็นมดเป็นแมลงเนี่ยก็ไม่มีอ้าปากพูดไม่ได้ เสียงก็ไม่มี ตอนนี้เกิดมาเป็นเสียง มีเสียงคนพูดได้เนี่ยต้องเข้าใจให้ได้ในตัวเอง พอเข้าใจให้ได้ตัวเองมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เข้าใจไหม ไม่เข้าใจตรงนี้ด้วย <laughs> เข้าใจไหมเนี่ย นะ ชาวโลกทั้งหลายแหละ